เทศกาลแห่งความสุขปีนี้ หลินจือมินขอส่งต่อสิ่งดีๆให้คุณและคนที่คุณรัก ด้วยผลิตภัณฑ์หลินจือมินชุดพิเศษ Linhzhimin Happy Family Set เซตที่ หนึ่ง ซื้อหลินจือมิน หกสิบ แคปซูล สอง กล่อง ฟรี หลินจือมิน เอ็กซ์ตร้า สิบ แคปซูล หนึ่ง กล่อง และฟรี หลินจือมิน แองเจิ้ล สิบ แคปซูล อีก หนึ่ง กล่อง ในราคาพิเศษเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมแถมฟรีกล่องผ้าอเนกประสงค์ขนาดความจุ สิบสาม ลิตร หนึ่ง ใบ และพิเศษสุดๆในเซตนี้ยังแถมคูปองส่วนลดมูลค่า หนึ่งร้อย บาท ให้อีก สิบ ใบฟรี เซตที่ สอง ซื้อหลินจือมิน เอ็กซ์ตร้า สามสิบ แคปซูล สอง กล่อง ฟรี หลินจือมิน ยี่สิบ แคปซูล หนึ่ง กล่อง และฟรี หลินจือมิน แองเจิ้ล สิบ แคปซูล อีก หนึ่ง กล่อง ในราคาพิเศษเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมแถมฟรีกล่องผ้าอเนกประสงค์ขนาดความจุ สิบสาม ลิตร หนึ่ง ใบ และพิเศษสุดๆในเซตนี้ ยังแถมคูปองส่วนลดมูลค่า หนึ่งร้อย บาทให้อีก สิบ ใบฟรี เพราะความสุขมอบให้กันได้ทุกวัน มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ Linhzhimin Happy Family Set รักใครให้หลินจือมินค่ะ